สวัสดีครับ ก็พบกับวิพากษ์เกมนะครับ มาอัปเดตข่าวสารการกีฬาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกันนะครับ ทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่มาเลเซีย เตรียมที่จะฟาดแข้ง AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ชนาธิปสงกระสินก็อยู่ที่นั่น อยู่กับเพื่อนๆ และซ้อมกันอยู่ที่มาเลเซียนะครับ รอที่จะลงการแข่งขัน ซึ่งนัดแรกนั้นคาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับอุลซานฮุนไดของเกาหลีใต้ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่หนักมากนะครับ เพราะว่าอุลซานฮุนไดนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งของเกาหลีใต้ วันนี้ก็จะมาพูดถึง AFC Champions League ที่คาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่ในกลุ่ม I และจะมีการแข่งขันในวันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนี้ ก็มีข้อมูลบางอย่างที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันก็คือว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโทรุโอโนกิ ครั้งนี้ได้ใช้โควต้าต่างชาติมาที่ AFC Champions League จำนวน 5 คนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนิดนึงว่าสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียนะครับหรือ AFC ได้เปลี่ยนกฎการแข่งขัน AFC Champions League และ AFC Cup ซึ่งจะเปลี่ยนในฤดูกาล 2023-2024 อันดับแรกก็คือว่าเปลี่ยนปฏิทินการแข่งขันใหม่โดยทั้ง2รายการ ก็คือเปลี่ยนการแข่งขันนะครับ มาเป็นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ฤดูใบไม้ผลิก็ตรงของประเทศไทย ก็คือว่าฤดูฝนฤดูร้อนในช่วงนี้เลยนะครับ ก็คล้ายกับบอลถ้วยของยุโรปเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้ทีมที่เข้าแข่งขันนั้นได้มีโอกาสที่จะเสริมทีมในช่วงเปิดตลาดนักเตะและปรับความสมดุลต่อเกมชาติที่จะเข้ามา นี่คือการเปลี่ยนอันดับแรกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไฮไลท์นะครับที่ AFC นั้นเปลี่ยนก็คือว่ามีการอนุมัติให้มีการเพิ่มโควต้าต่างชาติจากเดิมนะครับเป็น 3+1 เปลี่ยนเป็น 5+1 เพื่อเพิ่มคุณภาพและความเข้มข้นให้กับการแข่งขัน ก็คือว่าจากเดิมนั้นโควต้าต่างชาติได้3คนบวก1คนคือของเอเชีย แต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่เป็น5คนต่างชาติและอีก1คนเป็นของเอเชีย โดยในเรื่องนี้นะครับจะปรับใช้อย่างเป็นทางการในปี 2566 ซึ่งครั้งนี้อย่างที่บอกนะครับว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ใช้ตัวต่างชาติมาถึง5คน 3 คนแรกเป็นบราซิลนะครับคือเลอันโด ดามิเยา มาซินโย จาวสมิธ คนที่4เป็นผู้รักษาประตูนะครับคือจองซองฮยองของเกาหลีใต้ และคนสุดท้ายทุกคนรู้จักกันดีก็คือชนาธิปสงกระสินเท่ากับว่าชนาธิปเป็นโควต้าเอเชียนะครับซึ่งในวันที่ 15 เมษายนนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่จะเจอกับอุลซานฮุนไดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจะมีทีมนี้ที่แกร่งที่สุดที่เหลือก็จะเป็นยะโฮดารุตาซิมและกวางโจว FC ซึ่งเมื่อเจอกับอุลซานฮุนไดนี้ตามความคิดเห็นของผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าชนาธิปสงกระสินจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ หรือจะเป็นตัวสำรองหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะว่าทีมนี้จะแข็งแกร่งหน่อย โค้ชโทรุโอโนกิอาจจะใช้ผู้เล่นที่ตัวเองได้วางไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เจอกับคาชิวะเรโซไม่มีชนาธิปอยู่และทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทำเกมได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามองไปก็จะมองว่าไดยะโทโนะที่มาแทนชนาธิปเขาทำเกมได้ดีเขาเล่นได้ดีเขาเป็นตัวรุกที่ดีและมีบทบาทอย่างมากแต่ว่าที่ผมมองก็คือว่าการที่ไดยะโทโนะเล่นแทนชนาธิปแล้วทำเกมได้ดีทำผลงานได้ดีส่วนหนึ่งมันมาจากจาวสมิธที่โค้ชโทรุโอโนกิส่งลงไปในแมตช์ที่เจอกับคาชิวะเรโซจาวสมิธที่เคยลงมาตั้งแต่แรกตอนนั้นตอนที่ยังไม่บาดเจ็บเขาก็ยังทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากแต่ว่าในครั้งนี้ส่งจาวสมิธลงไปแล้วกลับทำผลงานได้ดีคุมทั้งเกมรุกเกมรับและเป็นตัวทำเกมได้ดีทำให้ผมมีความรู้สึกว่าไดยะโทโนะซึ่งปกติแล้วเขาเล่นได้ดีเขาเป็นตัวรุกที่ดีอยู่แล้วและมีความเร็วเมื่อจาวสมิธลงมาคุมเกมเขาถึงได้เป็นตัวฟรีที่สามารถจะทำอะไรได้ตลอดทำเกมรุกได้และไปทั่วสนามทำผลงานได้ดีอย่างเห็นได้ชัดก็เพราะจาวสมิธเป็นคนคุมการเล่นทั้งหมดในมุมมองของผมนะครับเพราะว่าในช่วงที่ไม่มีจาวสมิธนั้นตอนชนาธิปลงไปเกมอะไรต่างๆก็เล่นไปตามปกติทุกคนก็ต้องยังเป็นห่วงเกมรับเมื่อมาทำเกมรุกก็ทำได้ไม่เต็มที่แต่ว่าเมื่อมีจาวสมิธเข้ามาทำให้คาวาซากินั้นแน่นทั้งเกมรุกเกมรับเลยครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าที่เจอกับคาชิวะเรโซจาวสมิธทำได้ดีมากเป็นตัวเด่นคนหนึ่งเลยนั่นมันทำให้บทบาทของไดยะโทโนะดีขึ้นเป็นตัวฟรีและทำเกมรุกได้ดุดันเพราะฉะนั้นเมื่อเจอกับอุลซานฮุนไดก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่แน่ใจว่าชนาธิปจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ถ้าได้ลงเป็นตัวจริงโค้ชโทรุโอโนกิอาจจะลงให้ไปทำเกมหรือตัดแรงคู่ต่อสู้ก่อนหรือลงไปเพื่อจะดูเกมของอุลซานฮุนไดแล้วค่อยส่งเกมรุกชุด2ลงไปเหมือนกับที่เคยเล่นอยู่ในเจลีกที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ส่งเจชนาธิปลงไปก่อนแล้วมีตัวรุกชุด2ลงไปแทนนี่ในส่วนของการที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับอุลซานฮุนไดนะครับแต่ว่าถ้าเจอกับยะโฮเดรุตาซิมหรือกวางโจว FC ผมเชื่อว่าชนาธิปอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงเพราะว่า2ทีมนี้ไม่มีอะไรมากแต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโค้ชคิดอะไรอยู่อย่างเช่นว่า drop ชนาธิปไป2แมตช์แล้วก็ส่งชนาธิปมา AFC Champions League เขาก็คงมีแผนมีอะไรที่วางไว้คงจะต้องมาลุ้นว่าชนาธิปจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดแรกที่เจอกับอุลซานฮุนไดหรือไม่ในวันที่ 15 เมษายน 2565 นะครับ เวลาจริงๆก็ประมาณ 16 นาฬิกานะครับ คอยติดตามชมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ช่วงนี้ชนาธิปและเพื่อนๆก็ซ้อมกันอยู่ที่มาเลเซียนะครับ ต้องปรับสภาพอากาศกันนิดนึง เพราะว่าในญี่ปุ่นนั้นอากาศไม่เหมือนในมาเลเซียนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าชนาธิปสบาย เพราะว่าเขาเคยอยู่ในเมืองไทยอากาศจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นนั้นจะมีอากาศเย็นอากาศหนาว นักเตะบางคนจะต้องปรับตรงนี้นิดนึง แต่ว่าชนาธิปคงไม่มีปัญหาอะไร ก็หวังว่าใน ACL นี้ชนาธิปจะทำผลงานได้ดี และต่อเนื่องไปถึง J-League เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมนี่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ทราบว่าวิพากษ์เกมนั้นมาแล้ว วันนี้วิพากษ์เกมลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ